วันนี้ขอเสนอ รอกไฟฟ้า รอกสลิงไฟฟ้า หกร้อย กิโลกรัม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ขนาดสินค้าหน้ากว้าง สิบสี่ เซนติเมตร ยาว สี่สิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า สิบสี่จุดหกสาม กิโลกรัม มาพร้อมกับมอเตอร์ผลิตจากลวดทองแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความยาวสายสลิง สิบสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางสาย ห้า มิลลิเมตร มีระบบ safety และป้องกัน มาพร้อมกับตะขอแบบยกเส้นเดี่ยวและตะขอแบบยกเส้นคู่ความยาวสายรีโมท สามจุดสองห้า เมตร วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ ประกอบเหล็กยึดรอกเข้ากับรอกและขันให้แน่นทั้งสองจุด ทำการติดตั้งรอกไฟฟ้าเข้ากับคานเหล็ก จากนั้นบิดปุ่มปลด safety แล้วกดรีโมทเพื่อปล่อยสลิงลง เกี่ยวตะขอเข้ากับสิ่งของที่ต้องการจะยก แล้วกดรีโมทยกสิ่งของขึ้น เพียงเท่านี้ก็สามารถยกสิ่งของได้แล้ว สามารถยกได้ทั้งแบบเส้นเดี่ยวและเส้นคู่ โดยแบบคู่สามารถทำได้โดยการนำตะขอเส้นเดี่ยวเกี่ยวเข้ากับตัวรอก นำตะขอแบบยกคู่ประกอบเข้ากับสลิง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแบบเส้นคู่ได้แล้วมีระบบ safety ตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อยกถึงระยะ ความสูงในการยกเส้นเดี่ยว สิบสอง เมตร สามารถยกได้ สามร้อย กิโลกรัม เส้นคู่ หก เมตร สามารถยกได้ หกร้อย กิโลกรัม รอกไฟฟ้า รอกสลิงไฟฟ้า ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับงานยกย้ายสินค้า งานก่อสร้างในโรงงานอุตสาหกรรม อู่รถยนต์ช่วยในการผ่อนแรงยก ลวดสลิงถักหนาแน่น สายไม่หัก รับน้ำหนักได้ดี ปลอดภัยต่อการใช้งาน สนใจสินค้าจิ้มเลยที่ตะกร้าด้านล่าง